สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ สี่ราศีดวงชะตาช่วงนี้ ต้องระวังในเรื่องของการงาน ดวงสี่ราศีระวังในเรื่องการงานเรียกได้ว่าช่วง 3 เดือนแรกของปี 2568 ควรระวังในเรื่องการงานเรื่องคนเรื่องคำพูดให้มากมีราศีไหนบ้างไปติดตามกันค่ะ ดวงสี่ราศีดวงชะตาระวังเรื่องงาน เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะเรียกได้ว่าช่วง 3 เดือนนี้ ระวังให้มากในเรื่องของการงานกอดงานไว้ให้แน่นๆ คำทำนายระหว่างวันที่ 25 มกราคม ถึง 13 มีนาคม 2568 ราศีมิถุน ราศีเมษ ราศีพิจิก ราศีมังกร ดวงชะตาช่วงนี้ ไม่เป็นอย่างที่หวังเดือนนี้ ยังไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับคุณ เพราะว่าดาวอังคารถอยหลังส่งผลให้คนสี่ราศีนี้ ได้รับผลกระทบในเรื่องของการงานการตัดสินใจ ความใจร้อนภาระหน้าที่ที่มีเพิ่มมากขึ้น เป็นไปได้ช่วงนี้ ให้ลดแรงประทะในทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องการพูดคำพูดควรระวังให้มากขึ้น วิธีทำบุญเสริมดวงสำหรับแต่ละราศี ราศีมิถุน 15 มิถุนายน ถึง 15 กรกฎาคม วิธีทำบุญเกี่ยวกับการสื่อสารเช่น บริจาคหนังสือตำราเรียนอุปกรณ์การเรียน หรือสนับสนุนโครงการให้ความรู้ เสริมดวงเพิ่มโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีช่วยให้การเจรจาสำเร็จลุล่วง ราศีเมษ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม วิธีทำบุญที่เกี่ยวกับความช่วยเหลือฉุกเฉินเช่น บริจาคเงินให้หน่วยกู้ภัยซื้อเครื่องมือแพทย์ หรือช่วยเหลือผู้ประสบภัย เสริมดวงช่วยลดอุปสรรคในชีวิต และเสริมพลังให้กล้าก้าวข้ามปัญหา ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม วิธีทำบุญบริจาคหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียง หรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างในวัด เสริมดวงเปิดทางให้ชีวิตพบกับความชัดเจนลดความสับสนในเส้นทางที่เลือก ราศีมังกร 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ วิธีทำบุญบริจาคอุปกรณ์การศึกษา หรือสนับสนุนทุนให้เด็กยากไร้ เสริมดวงช่วยให้ชีวิตมั่นคงเพิ่มโอกาสด้านการงาน และการพัฒนาในระยะยาว เคล็ดลับการทำบุญควรตั้งจิตให้แน่วแน่อธิษฐานถึงสิ่งที่ต้องการเสริมในชีวิต เพื่อให้ผลบุญส่งผลได้ชัดเจน และรวดเร็วยิ่งขึ้น ขอขอบคุณ อาจารย์ไว้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟังขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ